านแสนหวานคนสวยนะคะ อีคำแก้วเป็นงูนะคะ รู้แค่นี้แต่ว่าที่มาของชื่อน้องหมาของแอดเฟิร์นนี่ไม่รู้ เหมือนเสียงโซ่ช้างที่ไหนเดินอ่ะ โอ้นี่เป็นท่องเที่ยวมานั่งช้างแต่เช้างี้ได้เหรอ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ของแอกกี้มั้ง
อ๋อ สวัสดีคนหวานหวานค่ะ คุณหวานหวานแสนหวานคนสวยนะคะ มีอ้อยไหม <laughs> ฉันไปลักดูก่อน มีอ้อยไหม
หวานหวานเอาผ้าเอาหญ้าปกหัวอีกละ
วันนี้เมื่อกี้แกแถมแซวเราอะแซวว่าอะไรก็ไม่รู้เราก็ยังไม่ทัน อะไรนะคะ
เลยกำลังจะเดินมารีสอร์ทอะ
ลองไป กลางฮอค่ะ หมายถึงตอนนี้แกแถมรอบุญมีไหมก่อน
บุญมีแกแถมรอบุญมี
บุญมีอยู่ตรงแยกก่อนถึงรีสอร์ทนะคะสะพานเนี่ย ยังค่ะ เปิ้นก็แวะช้อปปิ้งแวะเซเว่นกันกาใจเย็นๆกับเจ้า แสนหวานนะคะ แล้วมีอ้อยไหมเราต้องมาขโมยอ้อยแสนหวานนะ ไหนดูซิ ไม่มีอ้อยเลยเหรอ
เป็นหวานใส่ hairpiece แต่เช้าเลย
นี่กล้วย ขโมยกล้วยได้ไหมคะ
เธอจะไปขโมยอะไรขโมยอ้อยเหรอปลดปาน
ขโมยกล้วยดีกว่า เราจะกล้วยมันดิบอะเนาะ อันนี้เอาอันเล็กๆไปให้น้อง
พี่หวา
ตอนนี้เราอยู่กับน้องแสนหวานนะคะ
นจ๋า
แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูบารันกับแม่ใบตองสักหน่อย เมื่อกี้เราไปดูฮัมเม่แฟนแม่ใบตองมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูแม่ใบตองกันหน่อยนะคะ
กล้วยไม่ค่อยสุก
ใช่ไม่ค่อยสุก อ้อยก็ไม่มีด้วยเซ็งมากเลย พี่
ทำไมตอนที่ขี่รถเขาบอกว่ากระต่ายลงให้ลีโอขึ้น
อะไรล่ะ แรงมากแม่ แรงมาก
แม่ลง
เอ็นดูแอดกระต่ายด้วยนะคะ ไปดูบาลันกับแม่ใบตองเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ขโมยกล้วยได้ไหมพูดขนาดนี้หยิบไปเลยค่ะ ไปดูวนาลีด้วยนะ โอ้โหแม่ไปดูวนาลีหรือไปดูปาร์คเอาดีๆนะคะ เดี๋ยวให้ต่ายโฟกัสให้ถูกจุดนะคะ
เอากินหมดแล้วเหรอน้องกินกล้วยหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้าอย่างรวดเร็ว หิวนะน้ำลายไหลโซะ
กินง่ายแล้วหนู
พอแล้วลูก
พี่กินหญ้าพี่
แม่เอากล้วยมาหลอกแค่นี้แหละ พอแล้วลูก
หวานหวานกินหญ้าค่ะ
อันนี้คือเห็ดอะไรอะเธอ มันขาวจั๊วมากเลย
หวานหวานกินหญ้าค่ะ
ขาวจั๊วมาก
วางเห็ดพิษนะ
เห็ดพีช เห็ดพี่น้องมาหลาย งานปอย
อยู่ดีมีสุขนะแสนหวานแสนหวานสุดสวย
ขนายน้องหวานยาวขึ้นนะเนี่ยใช่ค่ะ ขนายเขาจะยาวขึ้นเรื่อยๆ จริงเหรอ มีแผนจะไปเชียงใหม่เลยอยากแวะค่ะ มาค่ะแม่มาเลย อย่าให้ลำปางเป็นแค่ทางผ่านนะคะ ใช่แม่ขโมยเท่ากับขอสไตล์หนูแม่นะคะ <laughs>
มี plan จะไปเชียงใหม่เลยอยากแวะหามาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อ๋อ มาแวะเลยแม่ยินดีต้อนรับนะคะเมื่อวานนี้มี FC อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลเขาก็ทักเราด้วยแหละแล้วก็เราก็กังวลกับกระต่ายเพราะกระต่ายจะเปิดไลฟ์ตรงถนนเราก็จะไม่ได้ไปกอดเขาเมื่อวานยังอยู่ในไลฟ์ไหมงอนเราหรือเปล่าเมื่อวาน
อ๋อ
<laughs> เหมือนเขาก็หน้าแบบเอ๊ะงอนเราหรือเปล่าวะพี่ยุ้ยหรือพี่นุ้ยสักอย่างเมื่อวาน อยู่หน้าโรงพยาบาลเลยแล้วแกก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยพี่ออนมาแล้วนำขบวนโดย
อ๋อเหรอ น่า
พันตำรวจเอกนะคะ
พี่อ๋อ
<laughs> นำขบวนโดย แกแถมไม่ใส่หมวกไม่คุ้นเลยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกเชือกเลยแม่วันนี้นะคะ
มาดูเชือกนี้ก่อน
ดูเชือกไหนก่อนไปดูซิ
อุ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
ความหล่อความหยั่ง อ๋อเชือกมื่นเหรอเชือกมามื่น
อ๋อ มืดไปไหนมา
<laughs> เชือกนี้มามื่นเธอไปไหนมา มามื่นไปไหนมาคะโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวนี้เขาให้กระต่ายจับแล้วว่ามาขอจับหน่อยชี ว้า
อุ้ยอุ้ยวันนี้รับแขกว่ะ
อุ้ยวันนี้เราแขก
จ๋า
ให้จับตัวละนิดจ้ะ
จ๋า
เนี่ยนิดเดียวพอเนี่ยนิดเดียวพอนิดเดียวพอนิดเดียวนิดเดียวนะเอาหน้า
จ๋า
<laughs> หน้าอย่างเงี้ยพี่จุ้ยเนาะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ให้แต่
บอกให้จับนิดเดียว ตลก ห่วงตัวไปไหนนะคะ หลังจากหวานๆเดี๋ยวจะให้ชมพ่อบุญมีนะคะสุดหล่อของเรานะคะ อยากไปกอดค่ะเห็นแต่ไลฟ์อยู่อ๋อเห็นอ๋อพี่ใช่ไหมแม่เมื่อวานพี่นุ้ย เมื่อวานนี้
ไหนไหนไหน
ก็จะว่าอยากวิ่งไปกอดแม่แต่ก็กระต่ายอยู่กลางถนน
ไหนแม่
ไหนไหน
แม่ไหนแม่ไหน
ยังว่าไหนไหน
อ๋อ
ตอนเริ่มเลยตอนนี้มาเริ่มตีฉันหันไปถามเธอว่าเริ่มหรือยังกระต่ายบอกกำลังกำลังอยู่กลางถนน
หวานกำลังทันขนาด
เย่เย่ได้เจอกันในไลฟ์นะคะคุณแม่วันแม่ยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่ลำปางไหมคะ มามืดหล่อเลื่อม หยิ่งมากด้วยหยิงมากด้วย
โอ้ย
ให้จับ ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่มีควานอยู่แล้วก็ไม่คุ้นกับกลิ่นของเรานะคะ
อ๋อ
ไม่แปลกแม่เพราะว่าน้องแสนหวานเป็นช้างที่ตาบอดทั้งสองข้างนะคะก็เหมือนคนตาบอดเลยค่ะเขาจะระแวงกับสิ่งเร้ารอบข้าง จมูกดีหูดีมากนะคะเขาจะใช้คือด้วยความที่พอตามองไม่เห็นนะคะเขาจะใช้ประสาทสัมผัสอย่างอื่น แทนดวงตาก็คือการดมกลิ่นแล้วก็การฟังเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยหูกับจมูกเขาจะดีมากนะคะเพราะฉะนั้นเสียงของเราอุ้งอิงอุ้งอิงนะคะแล้วก็กลิ่นของเราเขาก็จะไม่คุ้นเคยก็จะคิดว่า ใครมาทำอะไรนะเธอเป็นใครนะคะ <laughs> งงอยู่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยโอเค
บุญมีคือพายพงหรือเปล่าคะแอด
อ๋อคนละเชือกค่ะบุญมีก็คือบุญมี
อันนั้นคือพงนั่นคือพายบุญ
ใช่ไพบุญไพบุญเฉยๆพงคือไพบุญเฉยๆเรา
เฉยๆ
พงนี่อยู่
มีชื่อจริงชื่อ
ช้าง
ที่
เล่น
แท็กซี่อ่ะ
พงอยู่ที่แท็กซี่นะคะ
ที่งางงอยู่ข้างนึง
แท็กซี่
อ๋อพี่นุ้ยบอกว่ากลับแล้วค่ะ
อ๋อกลับแล้วแม่เดินทางปลอดภัยนะคะไว้มีโอกาสมากอดกันนะที่รักที่รักระวังเหยียบข้านะจ๊ะ
โอ้ระวังคลาดนะระวังเหยียบคลาดนะตาย ป๊อก
เหยียบแล้วไม่ใช่
ดีดใส่หน้านะ
อันเนี้ยด้านเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าด้านเนี้ยอย่างเงี้ย
ทะลุดาว
ปัง เนี่ยฉันเคยมาแล้วอ่ะปัง ฮานะบอกเลยเอาด้านนี้ถูกแล้วนะคะ
มายังนะ กว่าจะขึ้นมาน่าจะนานอยู่
ยังไม่ได้ยินเสียงโซ่เลยจะต้องได้ยินเสียงโซ่ซองแซงซองแรงก่อนนะคะ การที่เอาช้างอย่างที่บอกไปค่ะก็คือช้างงานเนาะหรือว่าช้างที่กำลังฝึกยังไม่คุ้นเคยกับคนกับกลิ่นกับเสียงหรือว่าช้างที่เป็นนักวิ่งออกนอกพื้นที่นะคะก็จะต้องมีการเอาโซ่พาดคออย่างที่เห็นนะเพื่อป้องกันเวลาที่น้องตื่นตระหนกตกใจนะคะ
จะแกะจะแกะ
หวานจะสะเดาะเชือกเหรอ
เนี่ยสังเกตดูนะคะคอกช้างน้อยเนี่ยเราจะมีการขันชะนอกหลายจุดเลยเพราะว่าไม่อยู่นะจ๊ะ <laughs> เขาจะใช้หน้าใช้งวงดันไม้เรื่อยๆแล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนออกไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีการขันชะนอกหลายๆจุดอย่างคอกน้องมีนาก็เหมือนกันเพราะไม่งั้นน้องเปิดคอกได้นะคะถ้าเปิดแล้ววิ่งออกมาก็ฮาเลยนะคะ อย่างที่บอกไปศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรามีพื้นที่ 2,000 กว่าไร่มีช้างดูแลกว่า 100 เชือกถ้ามีช้างที่เขาไม่ถูกกันแล้วหลุดออกไปเจอกันเป็นเรื่องที่ไม่น่าคิดนะคะ <laughs> รวมถึงช้างเด็กถ้าหลุดไปในกลุ่มช้างงาหรือว่าไปเจอช้างโตที่เขาไม่ชอบเด็กนะคะก็จะมีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ
อ่า ใช่
ต้องระมัดระวังแม่นะคะ หวานอยากกินกล้วยเมื่อกี้ขโมยมาแล้วแม่กล้วยไม่ค่อยสุกเลยไม่อยากให้น้องกินเยอะช้างกินกล้วยดิบเยอะไม่ดีนะคะเดี๋ยวน้องท้องอืดนะแม่ ท้องอืดปวดท้องนะคะลำบากอีกนะคะ
เอาไปแตะใหม่หน่อย
คันใช่ไหมลูกคันขนายขนายน้อย คันขนายหนึ่งนะคะ
หวานว่าไงหวาน
น้องแมวเขามีการฝนเล็บนะน้องช้างก็มีการฝนขนายนะคะ
ฝนเหงื่อ
ฝนเหงือกฝนต่างๆมันคันเขี้ยวนะคะ
คันเขียว ดูลันลัน
ดูลันลันไหมเขาจะมาหรือยังคนหล่อ
ยังยังยัง
อีกนานเลยแหละเพราะเขาแวะช้อปปิ้งอยู่เมื่อกี้
ยังไม่พ้นคง ไม่แค่ขึ้นเนินอ่ะเราขนาดมอเตอร์ไซค์เราขึ้นเนินแอนกว่าจะ
เอ๊ะ